อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะฮะวันหยุด นะครับ วันอาทิตย์วันหยุด นะ วันหยุดนะฮะแต่เรานะครับก็ไม่ได้หยุดใส่ใจนะครับ ไม่ได้หยุดใส่ใจนะฮะกับระบบระบายความร้อนให้กับพลังงานโซล่าเซลล์นะฮะเราก็ไม่ได้หยุดใส่ใจนะวันนี้นะครับ เราจะมาทำความสะอาดพัดลมนะฮะที่ใช้งานกันประมาณนะ สี่ห้า ปีแล้วตัวนี้นะครับ นะใช้งานกันประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ เกาะไว้อยู่ข้างนะฮะ charger อ่าวันนี้เรานะครับก้าวข้าม charger อ่าก้าวข้ามระบบระบายความร้อนไปแล้วนะครับ ด้วยการให้พัดลมนะฮะติดอัตโนมัตินะฮะให้พัดลมติดอัตโนมัติ ก็เปลี่ยนมาเป็นพัดลมนะครับ ดี ซี นะฮะสิบสองโวลต์แทน นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพัดลมที่นะกินแรงดันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะเพื่อนๆที่ติดตามผมมาตั้งแต่เมื่อเริ่มเล่นอ่าพลังงานแสงอาทิตย์สัก สี่ห้า ปีที่แล้วก็จะเข้าใจว่าพัดลมตัวเนี้ย นะฮะผมได้ปลดออกมาจากหน้าหกล้อนะฮะที่ใช้งานกันอยู่กับพัดลมนอนหน้ารถหกล้อแล้วกันนะครับหกล้อผมนะฮะเป็น Hino Mega เอฟ ซี นะครับอ่า เก้า เจ นะมันเป็นพัดลมระบบ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะก็ไฟตัวเครื่องของพัดลมตัวนี้ของมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะครับ มันเป็นพัดลมที่ต่อกับช่องจุดบุหรี่นะ <laughs> ก็ขามันหักนะขามันหักตรงนี้ที่หนีบกับอ่าตัวบังแดดนะมันหักมันใช้งานไม่ได้ ผมก็ปลดมันลงมานะเอามาใช้งานในระบบโซล่าเซลล์นะก็ผ่านไป สี่ห้า ปี นะครับก็ล้างใบพัดลมไปหลายรอบนะแต่ ไส้ในมอเตอร์ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะวันนี้นะก็เยินพอสมควรนะไป เรามาทำความสะอาดกันนะครับกับ พัดลมนะฮะระบายความร้อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปหาตำแหน่งการติดตั้งกันใหม่ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนดีนะฮะสำหรับตัว charger นะเราก็ได้ทำการโมแล้วก็ใส่ เป็นเทอร์โบนะเป็นเทอร์โบพัดลมเทอร์โบเข้าไปนะ แหมรุนแรงนะหนักหน่วงลมนี่ฟิวเลยนะความร้อนไม่ขึ้นเลยนะไปเดี๋ยวพาไปชมนะขอถอด อ่า พัดลมไอตัว อ่า ดี ซี นะยี่สิบสี่โวลต์ตัวนี้ทำความสะอาดกันก่อน แล้วก็ มาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ล้างทำความสะอาดกันแล้วก็นะจะออกมาหรูหราสวยงามขนาดไหนนะก็ตัดออกมาจากระบบเลย นะตัวนี้ไปเดี๋ยวพาไปชมไอตัว พัดลมใหม่ที่ใส่ให้กับ charger นะไปไป อ่านี่นะครับวันนี้ก็จับยัดเทอร์โบเข้าไปนะ ไม่ได้เป่าเข้าไปนะใช้ดูดออกมานะใช้ดูดออกมาอ่านี่นะฮะดูดออกมาด้วยนะดูดออกมาเพื่อนๆดูตามนะ ดูดออกมา นี่นะ นะ สั่งงานด้วยเซ็นเซอร์จับความร้อนนะครับสั่งงานด้วยเซ็นเซอร์จับความร้อนนะฮะตั้งไว้ไม่เกินสามสิบห้า สามสิบหกองศาพอนะเมื่อพลังงานมันฟรีแล้วนะครับเมื่อพลังงานมันฟรีแล้วเราก็ทำให้ อ่าอุปกรณ์ทั้งหลายของเรานะฮะเย็นนะฮะให้มันเย็นนะมันเป็นเทอร์โบนะเทอร์โบตัวเล็ก อ่ะนี่นะครับปิดเอาไว้ นะครับแค่ทดช่วงทดลองนะก็จะใช้อ่าเทปกาวนะแปะไว้ก่อน นะพัดลมเดิมติดเครื่องนะครับไม่ต้องทำงานนะแต่เป็นไง นะครับอุณหภูมิไม่พอนะฮะไม่ไม่ต้องหมุนนะตัวนี้ไม่ต้องหมุนนะเดี๋ยวเทอร์โบทำงานให้นะครับเย็นช่ำ นะเย็นช่ำนะจ๊ะนะจ๊ะนะเย็นช่ำ แม่แจ๋วนะฮะ ทั้งสองตัวนะทั้งสองตัว ใช้เซ็นเซอร์หมดเลยนะใช้เซ็นเซอร์หมดเลยนี่นะฮะเซ็นเซอร์ตัวนี้ยังไม่เกิดความร้อนนะ อ่าตัวนี้ยังไม่เกิดความร้อนนะครับเดี๋ยวดูอุณหภูมิไป อ่าจะชาร์จสามสิบสี่องศานะถ้าไม่ถึงสี่สิบไม่ติดนะอ่าถ้าไม่ถึงสี่สิบไม่ติดเดี๋ยวพาไปดูเซ็นเซอร์นี่นะฮะเซ็นเซอร์ นะครับเซ็นเซอร์จับอุณหภูมินะ ของดีมีนะฮะใช้ครับตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ใช้กันไปนะสำหรับคนที่มีไอเดียนะ แหมเทอร์โบแรงจัดนะฮะแรงจัดฟังเสียง นะฟังเสียง โอ้รุนแรงนะฮะความร้อนไม่ต้องเกิดนะครับแหมแจ๋วอ่ะไปครับ